อ่าครับผม ไอ้เลื่อยเครื่องเนี่ยครับพี่น้องผมอยากฟังเลื่อยยนต์แต่ละตัวเนี่ยครับ ไม่ถึงถึงแม้ว่ามันจะเป็นไอ้ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันก็แล้วแต่ครับ ผลิตผลิตไอ้ในล็อตเดียวกันก็แล้วแต่ครับ ก็คือคาบูหรือว่าคาเบลเนี่ยมันจะปรับไปเหมือนกันเลยนะครับที่ปรับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับนะ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือเราจะมายึดเป็นหลักเกณฑ์ตายตัวไม่ได้นะครับ ว่าจะไอ้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้จะต้องปรับแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ตายตัวไม่ได้ครับ แต่ว่าให้ยึดเป็นคร่าวๆเอานะครับ อย่างเช่นในตัว Patelo ห้าสี่หกศูนย์ตัวนี้เนี่ย ไอ้มันจะปรับประมาณนี้ก็คือตัว L เนี่ยหรือว่าตัว Low เนี่ยมันจะหมุนออกด้านซ้ายประมาณสามรอบนะครับ หรือว่าไม่ถึงสามรอบดี หรือว่าสามรอบกว่าๆอะไรประมาณนี้ครับ จะจะอยู่จะอยู่ประประมาณนี้นะครับนะ ส่วนตัว H หรือว่าตัว ตัว High เนี่ย ตัวฝั่งขวาเนาะตัวนี้มันจะหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่สองรอบ สองรอบกว่าๆหรือว่าไม่ไม่ถึงสองสองรอบดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือให้ยึดหลักการแบบนี้เอานะครับเด้อนะครับ